ปูจะพามาดูบรรยากาศวันใหม่แข่งจินตคณิตกันค่ะ
เขียนคำตอบที่ตรงช่องนะครับมีสมาธิจดจ่อกับข้อสอบของตัวเองนะครับ อย่าตื่นตูมนะครับ นิ่งๆนะครับทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับ
วันนี้วันใหม่มาแข่งในระดับชั้นของป .หนึ่ง นะคะ วันใหม่นิ่งมาก สมาธิดีสุดๆไปเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับนะครับ ข้อสอบตอบที่ตัวอย่างนะครับ
ข้อสอบแปดสิบ ข้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการฟังโจทย์และตอบนะคะ เริ่มฟังโจทย์กันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่ง สิบห้าบวกสามลบห้าบวกหกเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สองครับเซตศูนย์ห้าสิบห้าบวกสี่ลบสองลบห้าเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สามครับเซตศูนย์สามสิบเอ็ดบวกห้าบวกสองลบเจ็ดเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับเซตศูนย์ยี่สิบสามลบสองบวกสามบวกห้าเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับเซตศูนย์เจ็ดสิบแปดลบหกบวกสองบวกห้าเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่หกครับเซตศูนย์เก้าสิบเก้าลบแปดบวกเจ็ดลบหกเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับเซตศูนย์สามสิบสองบวกเจ็ดลบหกบวกห้าเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่แปดครับเซตศูนย์ยี่สิบเก้าลบแปดบวกเจ็ดลบหกเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่เก้าครับเซตศูนย์ห้าสิบสองบวกเจ็ดลบแปดบวกเจ็ดเขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สิบครับเซตศูนย์แปดสิบเก้าลบแปดบวกเจ็ดลบหกเขียนคำตอบไปเลยครับ เรียบร้อยระดับชั้นปหนึ่งนะครับ
ทำทันเวลาเสร็จแล้วยิ้มออกเลยค่ะ ระหว่างรอผลการตัดสินนะคะ วันใหม่ก็ทำสมาธิลุ้นที่สุดเลยค่ะ ผลออกมาแล้วค่ะทุกคน สรุปวันใหม่ได้ที่สองนะคะ ของระดับชั้นป .หนึ่ง ค่ะ ขึ้นรับถ้วยรางวัลแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลย ยืนคู่สาวด้วยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันจินตคณิตของวันใหม่ที่ภาคอีสานค่ะ ต่อไปวันใหม่จะไปแข่งที่ภาคไหนรอติดตามชมกันนะคะ เป็นกำลังใจให้วันใหม่ด้วยนะคะ